ตอนนี้นะคะก็มาดูไข่นุ้ยกับโคล่านะคะเล่นกันนะ มันช่างแบบ Amazing มากๆเลยนะคะ น่ารักอ่ะ น่ารักอ่ะ มีลูกหมามาด้วยค่ะอะไรเลยๆโคล่า ไข่นุ้ย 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 ไม่สนใจลูกหมาแล้วอ่ะ สนใจโคล่า ตอนนี้นะคะมาดูนะคะ สัตว์โลกมหัศจรรย์ค่ะ ลิงสู้กับหมาค่ะ เจมส์กับปังคุงนะคะกำลังเล่นหยอกล้อกันอยู่นะคะ โอ๊ยตอนนี้เจมส์โดนงับแล้วค่ะ น่ารักนะคะ มาดูได้นะคะ เดี๋ยวจะมาดูต่อไปนะคะ ว่าใครจะเป็นผู้แพ้และผู้ชนะ สู้กันอย่างเมามันเลยนะคะ สุดเหวี่ยง อ้อยอ้อย อ้อยโดนค่ะ โดน